ครับสวัสดีครับ วันนี้พามาดูเจ้าตัวซีรี่ย์ 700 เครื่อง AO9 นะครับ ตัวนี้เป็น รถคอก บรรทุกเหล็กนะฮะลูกค้า สั่งเป็น คอก เพื่อที่จะไปบรรทุกเหล็กติดเฮียบ 4 ตันนะครับนี่ ประมาณนี้เลยครับ เดี๋ยวมีลูกค้าท่านใดสนใจนะครับนี่สเปคแบบนี้นะ12 ล้อนะครับก็ประมาณนี้เลยทำ สั่ง รับสั่งทำตามสเปคลูกค้านะครับ กระทะพรีเมียม 12 ใบนะครับใส่ให้ 12 ใบเลย นี่ครับตัวนี้เป็นถุงลม ครับ ด้านท้ายก็จะประมาณนี้เลย นี่ครับ ดูรอบคัน ก็สวยๆคันนี้รถสดมากครับเครื่อง คือพวกเครื่องพวกอะไรสดสวย ทั้งชุดเลยนะครับเป็นเครื่อง AO9 หรือว่า 344 บ้านเรา นะครับตัวใหม่ คอนโซลดำตัวนี้นะครับก็แต่งหล่อๆประมาณนี้ ให้ลูกค้านะครับ เดี๋ยวผมพาดูภายใน ตัวนี้เป็นภายในสีดำนะครับ ก็จะเป็นเกียร์ ไฟฟ้า หรือออโต้นั่นแหละครับ ออโต้ไฟฟ้านะครับประมาณนี้เลย12 เกียร์ตัวนี้นะครับก็ ภายในก็เช็ดล้างทำความสะอาดให้ประมาณนี้นะครับก็ GPS ติดให้ แถม GPS ให้ลูกค้าไป นะครับ ประมาณนี้เลยครับ สนใจมา เลือกดูเลือกสั่งสเปคได้เลยครับที่อู่ ส.แสนสุขมอเตอร์เรานะครับ ครับขอบคุณมากที่ติดตามครับสวัสดีครับ